แห่วิจารณ์ กาย-ฮารุ หลังพาลูกๆใช้ชีวิตในชนเผ่ากว่า หก วันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นทริปที่หรรษามากๆของครอบครัว กายรัชชานนท์ ฮารุ สุประกอบที่พาลูกๆทั้งสามคนน้องเคริน น้องไนรา และน้องเอเดน เก็บกระเป๋าแบกเป้ เหินฟ้ามุ่งหน้าสู่ประเทศอินโดนีเซีย และพิกัดที่ กาย-ฮารุนั้นปักหมุดนั่นก็คือเมืองปาดัง ที่หมู่บ้านค่ะ ซึ่งทั้งห้าคนพ่อแม่ลูกต้องไปใช้ชีวิตเสมือนชนเผ่าจริงๆ โดยฮารุได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวอย่างสนุกว่า จากไทยมาเลอินโด หนึ่งวันสองไฟล์เที่ยวบิน ปลายทางคืออินโดนีเซียเมืองปาดัง ชนเผ่าเมนตาไว พรุ่งนี้นั้นเราจะต้องนั่งเรือ สี่ ชั่วโมง รถ ห้าสิบ นาที เรือเล็กเข้าหมู่บ้านอีก สอง ชั่วโมง เดินทางเท้าป่าอีก หนึ่ง ชั่วโมง น้ำไฟยังไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีค่ะ ถ้าครอบครัวไม่ได้อัปเดต หก วันก็ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเข้าเมืองอีกทีวันที่ สิบเอ็ด จะกลับมาเล่าให้ฟัง คืนนี้จะนอนให้เต็มที่ค่ะ